ในปี 2025 ลาวกำลังก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นสำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งหลายคนคาดไม่ถึงประเทศที่เคยเน้นเพียงการรักษาความมั่นคงภายในประเทศและป้องกันพรมแดนกลับเริ่มลงทุนอย่างจริงจังในการพัฒนากองทัพและยุทธศาสตร์กลาโหม การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ได้มุ่งสร้างอำนาจเชิงรุกต่อประเทศอื่น แต่เพื่อสร้างความมั่นใจในการปกป้องอธิปไตยของตนและเพิ่มบทบาทในการร่วมมือด้านความมั่นคงกับประเทศสมาชิกอาเซียน โลกเริ่มจับตามองลาวมากขึ้นเมื่อโปรแกรมพัฒนากองทัพที่มีความซับซ้อนและทันสมัยถูกเผยแพร่ กระบวนการปรับปรุงกองทัพของลาวดำเนินไปอย่างเป็นระบบและวางแผนอย่างรอบคอบ ประเทศได้เริ่มอัปเกรดอุปกรณ์ทางทหาร ลงทุนในระบบการสื่อสารที่ทันสมัย ยานเกราะและอาวุธความแม่นยำสูงนอกจากนี้ยังมีการขยายโปรแกรมฝึกอบรมเพื่อยกระดับทักษะของนายทหารและกำลังพล การฝึกซ้อมร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านก็เพิ่มมากขึ้นเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือ ก้าวนี้ชัดเจนว่าลาวต้องการพิสูจน์ว่าประเทศเล็กก็สามารถมีบทบาทสำคัญต่อความมั่นคงของอาเซียนได้ ภูมิศาสตร์ถือเป็นปัจจัยสำคัญลาวตั้งอยู่ใจกลางแผ่นดินใหญ่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพรมแดนติดกับ 5 ประเทศอาเซียนและจีน ทำให้ประเทศเป็นศูนย์กลางยุทธศาสตร์สำหรับความร่วมมือทางทหาร การซ้อมรบรวมและการประสานกำลังอย่างรวดเร็วหากเกิดความตึงเครียดในภูมิภาค รัฐบาลลาวได้ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานตามแนวพรมแดนและศูนย์บัญชาการ เพื่อสร้างเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพสำหรับการร่วมมือกับกองทัพของประเทศเพื่อนบ้าน การพัฒนากองทัพลาวไม่ได้จำกัดแค่ยุทโธปกรณ์ แต่รวมถึงด้านไซเบอร์และข่าวกรองด้วย ระบบสอดส่องและการสื่อสารที่ปลอดภัยกำลังถูกติดตั้งเพื่อยกระดับความสามารถในการรับรู้สถานการณ์แบบเรียลไทม์ทั้งในช่วงเวลาสงบและเมื่อเกิดวิกฤต การผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่กับการฝึกทหารแบบดั้งเดิมทำให้เกิดระบบป้องกันที่ครอบคลุมและพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างหลากหลาย การซ้อมรบร่วมกับประเทศสมาชิกอาเซียนกลายเป็นหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์ ลาวได้จัดให้มีการฝึกซ้อมและแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างนายทหารอย่างต่อเนื่อง ซึ่งช่วยเพิ่มความเชื่อถือและความร่วมมือ การฝึกเหล่านี้ทำให้ประเทศสมาชิกสามารถตอบสนองต่อความท้าทายด้านความมั่นคงร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ การมีส่วนร่วมของลาวแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะเป็นหุ้นส่วนที่จริงจังและเชื่อถือได้ในภูมิภาค การลงทุนในบุคลากรถือเป็นอีกส่วนสำคัญ ลาวได้เปิดโรงเรียนทหารและโปรแกรมฝึกอบรมพิเศษเพื่อสร้างนายทหารรุ่นใหม่ที่มีความรู้ด้านยุทธศาสตร์ การใช้อุปกรณ์สมัยใหม่และเทคโนโลยีการสื่อสารการพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่องช่วยให้กำลังพลสามารถใช้อุปกรณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพและตัดสินใจเชิงยุทธวิธีได้ถูกต้อง ซึ่งไม่เพียงเสริมสร้างความมั่นคงของประเทศ แต่ยังเตรียมพร้อมสำหรับการปฏิบัติการร่วมกับกองทัพอาเซียนหรือภารกิจรักษาสันติภาพระหว่างประเทศ การปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานก็มีความสำคัญเช่นกัน ฐานทัพได้รับการอัปเกรดด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย รวมถึงศูนย์บัญชาการศูนย์บำรุงรักษาและคลังจัดเก็บอุปกรณ์การขยายพื้นที่ฝึกซ้อมทำให้สามารถซ้อมรบขนาดใหญ่และยิงจริงได้ การลงทุนเหล่านี้ช่วยให้กำลังพลมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการฝึกฝน และยังเอื้อต่อความร่วมมือกับกองทัพพันธมิตรในกรณีฝึกซ้อมหรือปฏิบัติการร่วม อีกหนึ่งความสำคัญคือภาพลักษณ์ของลาวในสายตาชาวโลก ประเทศที่เคยถูกมองว่าอยู่ชายขอบของภูมิภาคกำลังสร้างตัวตนเป็นผู้เล่นที่มีวิสัยทัศน์ด้านความมั่นคง การรักษาสมดุลระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจและการลงทุนด้านกลาโหมทำให้ลาวมีความน่าเชื่อถือ การยืนหยัดในฐานะชาติอาเซียนที่พร้อมจะปกป้องผลประโยชน์ร่วมกันทำให้เสียงของลาวมีน้ำหนักมากขึ้นในการประชุมภูมิภาคและเวทีนานาชาติ ผลกระทบทางสังคมก็เป็นอีกประเด็นสำคัญ การพัฒนากองทัพช่วยสร้างงานใหม่ ฝึกฝนบุคลากรและเพิ่มทักษะทางวิชาชีพด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยี การลงทุนเหล่านี้ไม่ได้ส่งผลเฉพาะความมั่นคง แต่ยังช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนบางส่วน การที่กองทัพลาวมีมาตรฐานการฝึกระดับสากลยังช่วยเพิ่มความสามารถในการทำงานร่วมกับกองทัพอาเซียนอื่นๆได้อย่างราบรื่น ในเชิงยุทธศาสตร์ภาพอนาคตคือการที่ลาวจะกลายเป็นจุดเชื่อมสำคัญในการปฏิบัติการร่วมของอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมรบร่วมการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านข่าวกรอง หรือการพัฒนาระบบป้องกันภัยทางอากาศ หากลาวสามารถทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริง อาเซียนจะมีโครงสร้างด้านความมั่นคงที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และพร้อมรับมือกับความท้าทายที่ซับซ้อนในอนาคต ดังนั้นปี 2025 จึงถือเป็นปีสำคัญลาวไม่ได้เป็นเพียงประเทศเล็กๆอีกต่อไปแต่กลายเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในความมั่นคงของภูมิภาค การก้าวขึ้นนี้ส่งสัญญาณไปยังประเทศสมาชิกอาเซียนและประชาคมโลกว่า ลาวพร้อมที่จะปกป้องตนเองและสนับสนุนเสถียรภาพในภูมิภาคอย่างจริงจัง โลกจะต้องจับตามองก้าวเดินนี้อย่างใกล้ชิด เพราะอาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่ลาวมีอิทธิพลต่ออนาคตของอาเซียนอย่างแท้จริง